คีรินนักวิ่งทีมชาติไทยนะครับทำลายสถิติของตัวเองในงานวิ่งผ่าเมือง เอ ที เอ็ม บี เค เค สองพันยี่สิบสี่ ครับวิ่งเร็วแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เฮียสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
คีริน ตันติเวทย์นะครับนักวิ่งหนุ่มทีมชาติไทยเขาสามารถทำลายสถิติ สิบ กิโลเมตรของตัวเองนะครับโดยเขาสามารถทำเวลาได้ ยี่สิบเก้า นาทีกับอีก หก วินาทีครับเพจเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ สองจุดห้าห้า นะครับทำลายสถิติของตัวเองที่เคยทำไว้ที่สนามบางแสน สิบ กิโลเมตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตอนนั้นครับคีรินสามารถทำเวลาได้ ยี่สิบเก้า นาทีกับ สี่สิบเจ็ด วินาที ทีนี้หลายคนอาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคีรินเขาวิ่งเร็วแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันแบบสนุกๆกับสัตว์ชนิดต่างๆกันดีกว่าครับตัวแรกนะฮะคือเสือชีต้าครับเจ้าของฉายาจรวดทางเรียบนะครับเป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดมีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนว่าสัตว์ตัวแรกนี้คีรินตามไม่ทันอยู่แล้วครับตัวต่อมานะครับถ้าพูดถึงเสือชีต้าแล้วไม่พูดถึงเขาก็ไม่ได้นั่นก็คือนกกระจอกเทศครับซึ่งเขามีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแน่นอนว่าตัวนี้คีรินก็ไม่ทันเช่นกันนะหรือถ้าเทียบเป็นสุนัขครับเอาเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เรานะครับคนไทยนิยมเลี้ยงอย่างคอกี้ครับความเร็วโดยเฉลี่ยของน้องก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วมากอยู่ดีนะครับแต่ไม่ต้องห่วงฮะปกติแล้วคอกี้ไม่วิ่งเป็นกิโลอยู่แล้วนะครับและเผลอๆถ้าคีรินมีขนมนะครับน้องเขาจะนั่งแล้วก็ให้มือคีรินด้วยซ้ำไปหรือถ้าเทียบกับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอย่างช้างนะครับเห็นรูปร่างใหญ่โตแบบนั้นความเร็วเฉลี่ยของช้างเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแน่นอนว่ายังเร็วกว่าคอกี้แล้วก็เร็วกว่าคนด้วยครับปิดท้ายกับน้องหมูเด้งนะครับซึ่งน้องเป็นฮิปโปแคระนั่นเองมีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเร็วของหมูเด้งนะครับก็พอๆกับคนทั่วไปที่มีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับแต่ถ้าเทียบในระดับโลกนะครับกับโรเนกคลิปรูโตนักวิ่งชาวเคนยาครับเจ้าของสถิติ สิบ กิโลเมตรที่เร็วที่สุดในโลกนะครับตอนนั้นน่ะเขาทำเวลาไปได้ ยี่สิบหก นาทีกับ ยี่สิบสี่ วินาทีเพจเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสามแปด ครับแต่ว่าสถิตินี้นะครับก็ถูกลบออกไปเนื่องจากคลิปรูโตเนี่ยถูกแบนหลังจากตรวจพบว่ามีปริมาณเม็ดเลือดแดงสูงกว่าปกติครับเข้าข่ายการใช้เลือดในการเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันอย่างผิดปกตินั่นเองครับ ถ้าเทียบในระดับอาเซียนเนี่ยคีรินคว้าแชมป์มาแล้วมากมายเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้ก็เอาใจช่วยแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคีรินกันต่อไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมสปริงของเราด้วยนะครับ